วันนี้เป็นวันที่หกของการเลี้ยงฮอรันดายักษ์สี่ตัวของเรา เรามาดูอาการความผิดปกติที่เกิดขึ้น ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวนี้โอเค ดีทุกอย่าง ตัวที่หนึ่งผ่าน ตัวที่สองหายไปไหนล่ะ
ต้องเลือกตัวแล้วถ้าสี
อ๋อ ใช่ค่ะ
หาตัวที่มันพุงไม่ใหญ่
ตัว ตัวนี้ไม่โอเคแล้วครับ หงายท้องแล้ว เพิ่งจะหกวันเอง
เออ
ซื้อมาจากจตุจักรนะครับ โอ้ตัวนั้นยังโอเคอยู่ ไอ้สีดำมันมีปัญหา แต่ไอ้สีดำทองไม่เป็นไร อีกตัวหนึ่งแหละ อีกตัวเนี้ย อีกตัวเนี้ยน่าเป็นห่วง วันที่วันที่สี่แต่ก็ไม่เป็นไร
เออ
ปรับสภาพตัวเองได้แล้ว ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่ามันน่าเป็นห่วงมาก ตอนนั้นมันแบบว่าว่ายแบบ แปลกๆ เหมือนมันคันมันเจ็บตัว แต่ตอนนี้ปกติเนาะพ่อเนาะ
อืม
ไอ้หัวใหญ่อะ แต่ตัวนี้สิ โอ้ my god เกิดอะไรกับเขา เป็นเหมือน Black Pearl เลยอะ
เออเหมือนกันเลย
แล้วมันก็สวยเหมือน Black Pearl เลย ดูสิเนี่ย โอ้ my god ท้องป่องเลย ดูก็รู้ก็เหมือนช่วงไอ้ Black Pearl มันก่อนจะเป็นนะพ่อเนาะ
เออมันก็แค่ไปอย่างนี้แหละ
ท้อง ท้องมันก็ตึงเป๊ะอย่างนี้แหละ ท้องก็เป๊ะเลยแบบนี้เลย
เออ
โอ้ย จะจากเราไปอีกแล้ว ตัวที่สวยที่สุดแล้วก็ดำที่สุดนะพ่อเนาะ
เออสีจะดำ
สีดำที่สุดแล้วก็ตัวป้อมอ้วนน่ารักปลาประกวดเนี่ยตัวเนี้ย
มันไม่ทนเพราะถ้าปากอย่างนี้
โอ้ยเนี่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 ยโอ้ my god กำลังน่ารักเลยอ่ะ ปากลิปสติกด้วย คือมันสวยบางปากมันเป็นสีส้มด้วย
ใช่อยู่
ดูดูสีดูอาการความผิดปกติ
ไอ้ตัวนี้ยังปากเปื่อยเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวที่เราไม่ได้เอามา
คือมันไม่เปื่อยหรอกแต่สีเหมือนปาก
สีมันขาวไง
สีขาวเหมือนปากหวานเลย
ไหนดูไอ้สองตัวนี้ดิ ตัวนี้ยังน่ารักอยู่
แต่ต้องไปเลือกใหม่แล้วล่ะ
ต้องไปดูใหม่
ต้องไปดูยาวพุงใหญ่
ใช่ค่ะ อย่าเอาพุงใหญ่ เอาแค่ตัวสั้นก็พอเนาะ
เออเอาแค่ตัวสั้นแต่อย่าให้พุงใหญ่
อย่าให้พุงใหญ่ค่ะ เรามีวิธีการคัด
วิธีเลือก เรามีวิธีการมาต่อไป
คัดปลาแล้วจากประสบการณ์ที่เราเอาท้องใหญ่มา
อืม
ปรากฏว่ามันจะเป็นโรคท้องป่องนะคะ แล้วมันก็จะหงายท้อง คราวที่แล้วเลี้ยง Black Pearl ก็ประมาณนี้แหละ
อืม
ห้าหกวันหงายท้องเลย ตัวนี้โอเค ตัวนี้ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นสามตัวนี้โอเค สามตัวนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะเนาะพ่อเนาะ ถ้าผ่านอาทิตย์หนึ่งไปได้เนาะพ่อเนาะ
เออ
แต่ตัวนี้ซิเพิ่งจะเข้าวันที่หกเอง โอ้ my god
เห็นแล้วพุงเต็ง
ใช่ค่ะ
มันเป็นกาดเนาะมันเลยลอยหงาย
ใช่ค่ะมันเป็นการ์ด
ในท้องมันมันค้ำอยู่
เขาเคยเขาเคยบอกว่ามันท้องแตกข้างในอ่ะพ่อ ข้างในอ่ะถุงถุงอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
มันมันมันแตกข้างในท้องมันมันก็เลยมีสภาพเสียศูนย์เสียหลักไหนดูสิลูกไหนมาดูสิ ไหนมาดูปากสิปากสวยด้วย ไหนดูสิ เหมือนว่ามันทาลิปสติกอะ เนี่ย ก็ตอนนี้มันก็พยายามที่จะว่ายนะทรงตัวว่ายแต่สักพักเดี๋ยวมันก็เสียการทรงตัวแล้วมันก็จะลอย
เออ มันไม่ย่อยพูดง่ายๆอยู่บอลย่นไปเรื่อย
มันไม่ย่อยค่ะใช่ใช่มันไม่ย่อยมันก็อืดไปเรื่อยๆ เนี่ยปากปากหนูอุตส่าห์สวย โอ้ my god อือฮึ ตัวนี้ตัวที่สองของการเลี้ยงฮอลันดายักษ์ที่มันเป็นโรค หงายท้องแล้วมันก็จะจากเราไป แล้วมันก็จะอยู่ต่อกับเราไปอีกห้าวันนะพ่อเนาะเหมือนไอ้แบ็คเพอร์ที่เราอดอาหารมันห้าหกวันอะ โอ้ my god นี่เพิ่งเปลี่ยนน้ำเอง เปลี่ยนน้ำไปแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตู้เอง
น้ำร้อนไม่ดีกว่า
ฮะ
น้ำร้อนไม่ดีกว่า
ก็เราไม่ลืมนี่เราไม่มีตัว
พอเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย
วัดค่าน้ำ
แต่เราก็ไม่
ค่ะ
ถ่ายมากมาย
ใช่ค่ะเราก็ไม่ได้ให้อาหารเยอะมันไม่น่าจะแบบว่า สภาวะอยู่ในแบบเออน้ำเสียหรืออะไร ตู้ปลาเราก็ใหญ่อ่ะ ใหญ่มากอ่ะ หนึ่งสองสองเมตรได้ความยาว เนอะเนาะความยาวน่าจะสองเมตรได้ความลึกก็ประมาณ หกสิบเซนหรือแปดสิบเซนไม่รู้อะไม่แน่ใจความลึกน่าจะหกสิบเซน ความสูงก็น่าจะหกสิบเซนนี่แหละไม่แน่ใจ
ประมาณนั้น
แต่ที่แน่ๆตู้อะสองเมตรแน่นอนเนาะไม่เล็กกว่าสองเมตรถึงตานี่เมตรหนึ่งแค่นี้เองนี่
ไม่ถึงไม่ถึง
เนี่ยหนึ่งเมตรนะไม่ถึงหรอ
ไม่ถึง
มันมีตู้เมตรครึ่งด้วยหรอ
ประมาณไม่ครึ่ง
จริงเหรอตา
อืม
ลูกว่ามันสองเมตร
ไม่ถึง
เราต้องเอาสายวัดมาวัดซะแล้ว แต่ลูกว่าถึงอยู่นะดูด้วยสายตา เพราะว่าคือคือแขนความยาวแขวนโอจนถึงกลางอกอะประมาณเมตรหนึ่งนะพ่อ เออประมาณเมตรเมตรกว่าๆอ่ะเมตรกว่าๆห้องนี้มันกี่เมตรอะหน้ากว้างมันอะพ่อสามเมตรได้ไหม
ยัง ไม่เสีย